สวัสดีครับรายการแผ่นดินไทยตั้งแต่สัปดาห์แรกเป็นต้นมานะครับที่เรานำเสนอเรื่องราวของแผ่นดินวิกฤตเรื่อยมาจนถึงชะตากรรมของเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับเพื่อเป็นการนำเสนอถึงต้นเหตุของความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ในสังคมนะครับโดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ของประเทศที่อยู่ในภาคเกษตรกรรม เป็นการชี้ให้เห็นนะครับว่าภาคเกษตรกรรมไทยนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนแอเปราะบางไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะครับเกษตรกรไทยติดอยู่ในวังวนของหนี้สินครั้นจะเดินต่อไปข้างหน้านั้นก็เดินต่อไปไม่ได้จะเดินถอยกลับมาข้างหลังนั้นก็ยังเต็มไปด้วยความลังเลสงสัยนะครับจนกระทั่งต้องกลายมาเป็นเหยื่ออันโอชะของคนที่เอารัดเอาเปรียบกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกเอาเปรียบโดยกลไกของการตลาดนะครับโดยที่เกษตรกรไทยนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อสู้ไปรับมือได้ จนมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าอะไรคือทางออกของภาคเกษตรกรรมไทยแผ่นดินไทยในคืนวันนี้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในทางออกเป็นบทสรุปหรืออาจจะเป็นทางเลือกนะครับโดยเราจะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ผ่านชาวสวนในชนบทคนหนึ่งนะครับที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองปฏิวัติความเชื่อปฏิวัติความคิดของตนเองนะครับลุกขึ้นมาพึ่งพาตนเองและที่สำคัญก็ได้น้อมนำเอาหลัก เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมาประยุกต์ใช้และสามารถทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้จริงนะครับจนกระทั่งเขาสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ยากและมีโอกาสได้ค้นพบกับความสุขที่แท้จริง ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้ครับ ชายวัยกลางคนใบหน้ายิ้มแย้มและเปลี่ยนไปด้วยความสุขที่เปล่งประกายออกมาจากข้างในคนนี้นะครับคือคนที่ชาวบ้านละแวกนี้เรียกกันว่าลุงนินหรือมีชื่อเต็มๆว่าสมบูรณ์ศรีสุบัติลุงนินนั้นเป็นปราชญ์เกษตรกรวัย 58 ปีแห่งบ้านทอนอมจังหวัดชุมพรนะครับผู้ที่ค้นพบความสุขและรู้จักตนเองภายในอาณาจักรแห่งความสุขเล็กๆบนพื้นที่ 17 ไร่ซึ่งลุงนินนั้นสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของตนเองนะครับ สวนของลุงนินแห่งนี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้นำพาชีวิตของชายวัย 58 ปี ได้พบกับความสุขที่ไม่ใช่แค่ความสุขกาย แต่ยังหมายถึงความสุขทางใจ ที่มนุษย์ทุกผู้นามต่างกำลังมุ่งแสวงหา เพราะสวนแห่งนี้ทำให้ชายคนหนึ่งได้มีชีวิตอยู่กับงานที่เขารัก เป็นงานที่นำมาซึ่งความกินดีอยู่ดี ปราศจากหนี้สิน มีชีวิตอยู่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ความอุดมสมบูรณ์ของสวนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารปลอดภัยให้หาอยู่หากินได้อย่างสมบูรณ์พูนสุข เป็นที่ที่นำมาซึ่งความรัก ความอบอุ่น การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของคนในครอบครัว เป็นที่ที่สร้างกัลยาณมิตร สร้างสังคม ชุมชนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุด ที่นี่คือที่ที่ชายผู้นี้ได้ค้นพบกับความหมายของคำว่าความสุขที่แท้จริง ที่ไม่อาจหาซื้อได้ด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นความสุขที่สัมผัสได้ถึงความหมายของคำว่า พอเพียง
วันนี้ดีใจนะครับที่มีโอกาสมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในที่นี้นะครับ
แต่ก่อนที่จะค้นพบความสุขเช่นเดียวกับในวันนี้นะครับ ลุงนินนั้นก็คือคนที่เคยตกอยู่ในความทุกข์เช่นเดียวกับเกษตรกรอีกนับล้านล้านคนทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่ยิ่งทำก็มีแต่ยิ่งจน ยิ่งทุกข์ ยิ่งเจ็บ แล้วก็ยิ่งเครียด ในอดีตนั้นลุงนินเคยเป็นเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทอง ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกทุเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับ และเริ่มต้นการปลูกด้วยความอยากรวย ท้ายที่สุดก็ต้องประสบกับความล้มเหลว จมอยู่ทั้งกองทุกข์และกองหนี้ กลายเป็นคนเสียเกียรติและเสียทั้งศักดิ์ศรี เช่นเดียวกับเกษตรกรร่วมชะตากรรมอีกนับล้านล้านคนในประเทศนี้นะครับ